ก็สวัสดี FC ทุกท่านครับคลิปนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการ งัดยางกันนะครับอันดับแรกก่อนที่เราจะทำการงัดยางนะครับให้เราคลายจุ๊บลมออกทั้งหมดเลยนะครับคลายจุ๊บลมออก นะครับทีนี้นะครับในขั้นตอนของ การงัดยางเนี่ยนะครับก็มี FC ถามเข้ามานะว่าผม ทำตามที่ทำคลิปลงไปนั่นแหละนะในการงัดยางแต่ทำไมนะครับงัดไปแล้วยางมันก็ยังรั่วอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกท่านนะ มันก็จะมีเทคนิคอยู่นะครับเดี๋ยวอธิบาย ให้เพื่อนๆได้ฟังกันไปเป็นแนวทางนะครับก็เราก็เข้าใจอยู่นะครับว่า ช่างมือใหม่ทุกคนต้องเจอมาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเหล็กงัดยางดีดปาก <laughs> นะครับ งัดยางรั่วนะครับ มันจะต้องมีปัญหานี้อยู่แล้วอันดับแรกนะครับเหล็กงัดยางนะครับเราต้องทำการปรับแต่งตรงปลายก่อนนะอันนี้เราตัดสั้นเกินไปนะตัดสั้นเกินไปนะครับสำหรับปลายเหล็กงัดยางนะจริงๆแล้วปลายเหล็กงัดยางถ้าเราเล็งลงไปมันจะเสมอกันพอดีนะมันจะเสมอกันพอดีนะครับทุกท่านแล้วก็เจียให้มันบางด้วยนะครับเจียให้มันบางด้วย นะให้มันเสมอกันนะครับให้มันเสมอกันแล้วก็เจียให้มันบางด้วย นะครับทุกท่านนะตรงนี้ให้เราเข้าใจตามนี้ว่าเหล็กงัดยางที่เราซื้อมาเราจะต้องทำการเจียแต่งเป็นลักษณะต่างๆที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับนี่ก็คือเหล็กงัดยางที่เราจะใช้ในการงัดยางวันนี้นะครับทุกท่านนะ ลำดับต่อไปนะครับลำดับต่อไปเลยนะครับก็จะเป็นการงัดยางเราจะใช้เหล็กงัดยาง ทั้งหมด3ตัวในการงัดยาง เวลาเรางัดยาง นะครับให้กดจุ๊บลมลงไปก่อน นะให้กดจุ๊บลมลงไปให้มันจมก่อนนะถ้ามันกดไม่ได้ นั่นหมายความว่ายางเส้นนั้นบดยางมายางมันจะมากองอยู่ตรงนี้ตรงจุ๊บลม นะถ้ายางมันมากองอยู่ตรงจุ๊บลมให้เรางัดห่างจากจุ๊บลมมานิดนึงนะครับเพราะว่ายางเส้นนั้น นะยังไงยังไงนะครับมันก็รั่วอยู่แล้วนะครับรั่วแล้วก็ รั่วหลายแผลด้วยเพราะว่ามันย้ำมานะถ้าเรามางัดฝั่งตรงข้ามจุ๊บลม ในกรณีที่รถบดยางมาถ้าเรามางัดฝั่งตรงข้ามจุ๊บลมเนี่ย ยางนอกกับยางในมันพันกันอยู่นะครับฝั่งตรงข้ามจุ๊บลมเวลางัดเข้าไปยังไงมันก็ไปเจอยางในอยู่แล้วนะครับมันจะงัดยากนะ ไม่ใช่ว่ามันงัดไม่ได้มันงัดยากดังนั้น การที่เราจะงัดออกเปลี่ยนยางเนี่ยเราจะงัดห่างจากจุ๊บลมไม่เยอะนะงัดบริเวณจุ๊บลมถ้ารถบดยางมานะครับย้ำถ้ารถบดยางมาให้งัดห่างจากจุ๊บลมไปเล็กน้อยเราบีบดูก่อนนะตรงไหนที่บีบลงไปได้ก็คือตรงนั้นไม่มียางมากองนะครับ ถ้าบีบลงไม่ได้นะครับถ้าบีบลงไม่ได้ตรงนั้นยางมันมากองอยู่เราอย่าไปงัดนะ เราจะต้องไปงัดจุดที่มันง่ายก็คือจุดที่เราบีบลงไปได้นะครับที่เหลือก็ทำการกดยางให้มันตกขอบก่อน นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นยาง ลมยางอ่อนลมยางอ่อนแบบไม่ได้บดยางมาให้งัดฝั่งตรงข้ามจุบลมนะ ในเคสนี้เราจะทำการงัดบริเวณนะงัดบริเวณ ห่างจากจุบลมไปนิดนึงนะอันนี้จุบลมนะอันนี้จุบลม นะครับเราจะงัดห่างไปนิดนึงนะครับทุกท่านวิธีการงัดผมก็จะใช้เหล็กงัดยางงัดทั้ง3ตัวนะครับงัดยังไงงัด3ตัวนะครับ ตรงนี้ใช้เหล็กงัดยาง3ตัวนะตัวแรกนะตัวแรกนะกดลงไปเนี่ย เห็นไหมอันนี้ก็คือด้านงอนะด้านงอตัวที่1นะห่างไปนี่ห่างประมาณนี้ประมาณนิ้วหนึ่ง นะครับ งัดลงไปนะครับแล้วก็ห่างมาอีกนิดนึงนะครับนี่นะครับงัดอันแรกนะครับงัดอันแรกงัดอันสอง นะครับแล้วก็งัดอันที่สามอันนี้ก็คืองัดออกนะ ตรงนี้ถอดได้เลยทีนี้นะครับ นี่อันนี้มันจะไม่ดีดแล้วมันจะไม่ดีดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็หมุนมานะครับหมุนมาอีกนิดนึงก็เอาด้านงอเหมือนเดิมนะครับงัดเข้าไปห่างไปประมาณ2ข้อมือนะ ตรงนี้ นะครับ เห็นไหมนะครับวิธีการงัดยางนะครับทีนี้ก็เอาตัวนี้ออกได้เลย อันนี้ก็คือการงัดยางออก นะครับทุกท่านกล้องล้มไปหนึ่งตัว นะครับนี่ก็คือการงัดยางออกนั่นเองนะครับทุกท่านเดี๋ยวงัดให้เสร็จรอบเดียวเลยนะครับขออนุญาตนะครับทุกท่านนะงัดให้เสร็จรอบเดียวไปเลยนะ เนี่ยนะครับ นี่ งัดแบบนี้ไปเลย นะครับ งัดออกไปเลยเพราะว่าจะเปลี่ยนยางในอยู่แล้วนะครับอ้าวทีนี้ก็ล้วงเอายางในออกมานะครับล้วงเอายางในออกมานะ ตรงนี้นะครับ ล้วงเอายางในออกมานะครับก็ขออภัยด้วยนะครับกล้องมันมุมใกล้ซะเหลือเกินไม่มีคน จับกล้องให้นะครับทุกท่านนี่นะครับก็ขออภัยกันด้วยนะ อันนี้คลิปสดนะ คลิปสดนั่งอยู่ในห้องเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับนี่นะครับเราดึงออกมาเลยนะ ตรงนี้นะครับ ที่เหลือเราก็ทำการงัดเอายางนอกออกนะครับงัดเอายางนอกออกอีกรอบหนึ่งนะครับทุกท่านนะ ผมไม่ได้ตั้งกล้องมุมสูงนะขออภัยด้วยวิธีการเอา ยางนอกออกจากวงล้อ10อาจารย์ นะครับก็มี10สูตร10เทคนิคนะครับทุกท่านนะก็ ว่ากันไปตามนั้นนะครับทุกท่านวิธีการเอาออกของแต่ละช่างก็ไม่เหมือนกันนะครับผมจะทำแบบนี้ งัดออกไปแบบนี้นะ งัดออกไปแล้วก็กดลงเลย กดลง กดลง กดลงแล้วก็ออกไปแบบนี้นะ อันนี้ จะมีการรองวงล้อนะจะมีการใช้ ผ้าเทปรองวงล้อก็เพราะว่าวงล้อมันเป็นสนิมนะวงล้อพวกข้างในนะครับมันเป็นสนิมนะครับก็เลยจำเป็นต้องมีการรองวงล้อจนเต็มนะครับก็ต้องมีการรองวงล้อจนเต็มนะครับทุกท่านนะ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปทำการหายางในก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาทำการประกอบยางในกันนะครับวิธีการงัดเข้านะครับทุกท่าน